สอนจากสุนินกรนะครับไม้แรก คัดเลือกดี ดีตั้งแต่ออกตัวนะครับ ภัสสรจากสุนินกรครับ ตัวมาเข้าแตะไม้สองเนี่ยก็ยังคู่ขี้กันอยู่นะครับทุกชาตินี่แทบจะเท่ากันหมด เริ่มที่จะมาเห็นชัดเจนนะครับตั้งแต่ไม้สองเป็นต้นไป นีรนุชกล่อมดีนะครับวิ่งไม้สอง แล้วให้มากับลภัสกรถาวรเจริญครับ คนนี้ก็วิ่งอยู่ในลู่ในนะครับ ทำให้วิ่งมาได้เปรียบ แล้วเดี๋ยวดูจังหวะส่งไม้ครับอยู่ติดกับจีนเลยนี่ครับเขาส่งก่อนครับนี่ครับส่งก่อน ตอนออกนี่ตามนะครับ แต่นงนุชครับโอ้โหวิ่งดีมากๆ ใส่เต็มที่เลยครับ100